ชาวล็อก ชาวล็อกร้องเพลงให้ฟังหน่อย ชาวล็อกเร็ว ร้องเพลงให้ให้แม่ฟังหน่อย ร้องเพลงแม่ไม่ได้ถ่ายรูป ร้องเพลงลูก ร้องเพลงทำไง อ๋อ ต้องทำอย่างนี้อ๋อ <laughs> ไหนร้องเพลงทำไง ร้องเพลงทำไง โอ้ โอ้ เอาดังๆดิ ดังๆดิ ร้องเพลงทำไง ร้องเพลงทำไง โอ้ ต้องดิ้นขนาดนี้เลย อืม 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 เออ วันนี้วันที่สิบหก ยายถามหนูยังหวยออกอะไร หวยออกอะไร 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 <laughs> ชาวล็อกไม่เล่นหวย ใช่ปะ โอ้ชาวล็อกเต้นอย่างเดียว เออ เออ อ๋อเหรอ อ๋อ เออ เออโอ้ยเอวลอย เอวลอย อ่ะ เอาใหม่ อ่ะ แน่ <laughs> ปิดไว้ดิไปโชว์ไหมเรา เออ ก็จะโชว์อ่ะ เออ เออ ร้องเพลง ร้องเพลง ร้องเพลงให้แม่ฟัง ร้องเพลงให้แม่ฟัง โอ้โห สีหน้าออกด้วย ร้องเพลง ร้องเพลง เอาอินอินเลย ร้องเพลง ร้องเพลงให้แม่ฟัง อะไร ร้องเพลงให้แม่ฟังก่อน เล่นน้ำลายฟูมปากเลย ฮะลูก ร้องเพลงก่อน โอ้ยเหนื่อยยังอะถามจริง เหนื่อยยัง ฮะ เหนื่อยยังครับ เหนื่อยยัง เหนื่อยยังครับ หืม หืม แม่ไม่ได้ถ่ายรูป ฮะ ฮะ แม่ไม่ได้ถ่ายรูป อยากฟังน้องปินร้องเพลงจังเลย ไหน อยากฟังน้องปินร้องเพลงจังเลย เออ เออ โอ้โห โอ้โห ดิ้น โอ้ ดิ้น อืม <laughs> ไหนน้องปินร้องเพลงหน่อยอ้าปากกว้างๆอ่า ร้องเพลง แหกปากเลย <laughs> พอยัง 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 ยังไม่พอ ฮะ ไหนมือชาวล็อกทำเป็นยัง ทำมือชาวล็อกเป็นยัง มือชาวล็อกทำไง มือชาวล็อก มือชาวล็อกทำไงลูก อย่างนี้ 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 อย่างนี้ในมือชาวล็อก เอา โอ๊ย ไม่ทำ มันเล่นน้ำลาย อ๋อ ชาวล็อกต้องพ่นน้ำลายใช่ป่ะ อ่า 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 ไหลลงมาแล้ว อ่า สวัสดีครับก่อน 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 เออ แล้วเจอกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บอกสิ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ยาวไปเหรอ บ๊ายบายก็ได้ บ๊ายบาย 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 บะ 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 อย่างเงี้ย ทำปากอย่างงี้ บะ บะ อย่างงี้สิ บะ บะ อย่างงี้ <laughs> เต้นทำไม บะ อย่างงี้ บะ บะ ทำปากอย่างงี้ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย ฮะ โอ้ย ไป ไป เราไปกินนมกันเนาะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ